ครับ นี่เราก็ออกมาดักหนูนะครับ ดักหนูนาอีกแล้ว ก็ยิงออกมารอบแล้วครับ นะครับ บ่วงได้ ปักไว้แล้วนะครับ ออกมาไปรอบนึงแล้วนะครับ รอบนี้มา ดักแปะหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถึงนาละ จะไปดักก่อน คือดักล้อมหมดเลยครับ ข้าวเหลียวข้าวเขียวนะครับ จะดักไว้แทบทุกคันนาเลยนะครับ อันนี้มันมีจอมปลวกนะครับ ใช้บ่วงแทงไม่ไหวครับ ดินมันแข็งเลยต้องเอากลับบ้านไปเอาไอ้แปะมานะครับ แปะกับดักเหล็กนะครับ นะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ ข้าวก็กำลังใกล้เหลืองแล้วครับ เดี๋ยวน้าสาวก็จะได้เกี่ยวข้าว มีที่ยืมตังค์ละ <laughs> มีที่ยืมตังค์แล้วน้าสาวเกี่ยวเมื่อไหร่ค่อยยืม <laughs> อึ๊บ ครับ นี่ครับ จะดักไว้ทุกคันเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ก็มีนะครับ ล้อมรอบนาประมาณ 30 ไร่ นะครับ ดักไว้นะครับ เป็นบ่วง นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดักบนจอมปลวกกันนะครับ นี่ครับ มี ขุยมีทางเดินนะครับ นี่ครับ เมื่อวันก่อนมายังไม่มีขุยนะครับ มันมีขุยแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดักกันก่อนครับ ครับ ไม่ได้เตรียมเหยื่ออะไรมานะครับ คว้าในตู้เย็นเจอกุ้งแห้งเอากุ้งแห้งมาทำเหยื่อนะครับ ดูซิว่ามันจะกินไหมนะครับ ความจริงข้าวสารก็มีครับแต่ลองใช้กุ้งแห้ง ครับ ตอนนี้เราก็ได้ดักไว้หมดแล้วนะครับ นี่ ที่ยิบเลย ถ้าใครเดินมาไม่ระวังก็เหยียบนะครับ นี่นะครับ <laughs> ก็กับเหล็กนะครับ เดี๋ยวคืนนี้3 ทุ่มเรามาดูกันครับ โอเคครับ ครับ นี่เราก็ออกมาดักหนูนะครับ ดักหนูนาอีกแล้ว ก็ยิงออกมารอบแล้วครับ บ่วงได้ ปักไว้แล้วนะครับ ออกมาไปรอบนึงแล้วนะครับ รอบนี้มา ดักแปะหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถึงนาละ จะไปดักก่อน คือดักล้อมหมดเลยครับ ข้าวเหลียวข้าวเขียวนะครับ จะดักไว้แทบทุกคันนาเลยนะครับ อันนี้มันมีจอมปลวกนะครับ ใช้บ่วงแทงไม่ไหวครับ ดินมันแข็งเลยต้องเอากลับบ้านไปเอาไอ้แปะมานะครับ แปะกับดักเหล็กนะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ ข้าวก็กำลังใกล้เหลืองแล้วครับ เดี๋ยวน้าสาวก็จะได้เกี่ยวข้าว มีที่ยืมตังค์ละ <laughs> มีที่ยืมตังค์แล้วน้าสาวเกี่ยวเมื่อไหร่ค่อยยืม อึ๊บ ครับ นี่ครับ จะดักไว้ทุกคันเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ก็มีนะครับ ล้อมรอบนาประมาณ 30 ไร่นะครับ ดักไว้นะครับ เป็นบ่วง นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดักบนจอมปลวกกันนะครับ นี่ครับ มีขุยมีทางเดินนะครับ นี่ครับ เมื่อวันก่อนมายังไม่มีขุยนะครับ มันมีขุยแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดักกันก่อนครับ ครับ ไม่ได้เตรียมเหยื่ออะไรมานะครับ คว้าในตู้เย็นเจอกุ้งแห้งเอากุ้งแห้งมาทำเหยื่อนะครับ ดูซิว่ามันจะกินไหมนะครับ ความจริงข้าวสารก็มีครับแต่ลองใช้กุ้งแห้ง ครับ ตอนนี้เราก็ได้ดักไว้หมดแล้วนะครับ นี่ ที่ยิบเลย ถ้าใครเดินมาไม่ระวังก็เหยียบนะครับ นี่นะครับ <laughs> ก็กับเหล็กนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ 3 ทุ่มเรามาดูกันครับ โอเคครับ ครับ เราก็จะมายามหนูกันนะครับ ตอนนี้ก็จะถึงนาแล้วนะครับใกล้จะถึงนาละ เรามายามหนูกันนะครับ โอเค จะเจอกันครับ เดี๋ยวเราจะมาดูจุดที่ 1นะครับ เป็นไงมั่งก็ไม่รู้ หนูยังไม่ออกนะครับ บ่วงยังปกติ หรือหนูไม่มีก็ไม่รู้นะครับ ปกติอยู่ครับ บ่วงยังอยู่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปจุดที่สอง ครับ เราก็มาถึงจุดที่สองแล้วนะครับ บ่วงยังปกตินะครับ มาดักซ้ำเขานะครับบางทีก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ บ่วงอยู่ปกติทุกอันเลยนะครับ <laughs> เป็นไร เราก็วัดเช้ากันทีเดียวอีกทีนึงนะครับ แต่ดักไว้เยอะนะดักไว้เยอะ เดี๋ยว เดินไปจุดนะครับ หนูลากเข้าไปใน ไม่รู้นะครับ บังคับให้หนูออกมาก่อน จะได้ป่ะไม่รู้ หนูลากเข้าไปในรูนะครับ แป๊บนะครับ <laughs> เรียบร้อยขาดครับ บ่วงขาดนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปนะครับ โอ้ยหนูดันเข้าเป็นในรูลึกนะครับ หัวมันเข้าครับไม่ได้หางเอาหางเข้านะครับ ไม่ได้กินเลย เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเนาะ ครับคืนนี้ก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับ <laughs> บ่วงแทบไม่ต้องแต่งเลยนะครับ ไม่มีรูดไม่มีอะไรหรือหนูมันหมดตัวแล้วก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับเรามาเจอกันเช้าอีกทีนะครับ เรามาเจอกันเช้าอีกที ครับสวัสดีตอนเช้านะครับ6 โมงกว่าครับนี่ นะครับได้หนึ่งตัวแล้วครับเมื่อกี้เดินมาหลุดไปหลายตัวนะครับเหลือแต่บ่วงเปล่า ลากไปพันกอหญ้าแล้วก็ มันหลุดนะครับเดี๋ยวเราเดินดูหลังต่อไปนะครับ ครับนี่มาได้ตัวที่สองแล้วครับ เดินมาเมื่อกี้ก็เก็บบ่วงมาเรื่อยนะครับขาดไปหลายหลังนะครับ ขาดไปหลายหลังนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู นะครับถ่ายเฉพาะที่ได้ดีกว่านะครับนี่ตัวที่สองครับ ครับก็เช้าเลยนะครับวันนี้ มาตั้งแต่6 โมงยังไม่แจ้งนะครับ สงสัยจะต้องเปลี่ยนลวดบ่วงมั่งนะครับ <laughs> เพราะว่าหนูรูดนะครับตอนนี้เก็บบ่วงเสร็จหมดแล้วนะครับดูทางเดินหนูครับ ค่อยมาซ้ำใหม่ครับ เดี๋ยวไปดู อีแปะนะครับกับดักเหล็กเรานะครับ เดี๋ยวก็จะเลยไปเอาบ่วงไปเก็บที่รถยนต์ก่อนแล้วก็ ค่อยกลับมาเก็บนะครับ โอ้โหอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเขามากลับมาเก็บนะครับอ้าวอันนี้เด้งติดตัวไหม ไม่มีตัวติดครับ เด้งนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ อ้าวอยู่นี่ตัวครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ โอเค งั้นก็ไม่ฟาวนะครับวันนี้อีแปะไม่ฟาว ครับ เดี๋ยวเอา ของมาเก็บที่รถยนต์ก่อน เดี๋ยวมาใหม่ครับ